ท่านอันนี้
ดีขออนุญาตไลฟ์หน่อยจะได้ ดีใจเนี่ยได้ยิน เดี๋ยวขอดูภาพรวมก่อนนะ สวัสดีครับพวกเราวันนี้มีเหตุต้องมาโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เนาะก็เป็นโรงพยาบาลกทมซึ่งอยู่เขตทวีวัฒนาใช่ไหม
อยู่เขตบางแค
บางแคแต่ก็เชื่อมต่อกับทวีวัฒนาก็เป็นโรงพยาบาลที่ดีก็เลยมาถามประชาชนที่มารับบริการ อ่ะเป็นไงบ้างโรงพยาบาลราชพิพัฒน์อยู่ที่ไหนเนี่ยแต่ก่อน
อยู่รามคำแหงค่ะ
อยู่รามคำแหงมาทำรักษาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มาแบบมาที่นี่คือย้ายคุณพ่อมาประมาณ5โรงพยาบาลค่ะ
ครับ
แล้วมาที่นี่คือเหมือนพัดสวรรค์เปิดอะค่ะ
อ๋อบริการดีใช่ไหม
สุดยอดค่ะทุกอย่างเลย
ครับโอ้ดีใจจังเลยนะ
ค่ะบริการดีคุณหมอให้การดูแลที่ดีในสิ่งที่เราไม่เคยรู้เลย
ครับ ครับ อ๋อโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะ
เราได้รู้ใช่ค่ะราชพิพัฒน์ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลย ราชพิพัฒน์นะ
ขอบคุณนะคะ
ครับมีอะไรอยากให้ฟังเพราะว่าการปรับปรุงโรงพยาบาลไม่ใช่ง่ายเนาะ
จริงๆเลยค่ะจริงมากจริง
แล้วเราก็พยายามปรับปรุงเพราะว่ามันคือหัวใจแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มันไปวัดผลยากก็ต้องมาถามจากคนไข้จริงๆอ่ะว่ารู้สึกไง
เชิญคุณธนพลธนพลวานิชที่ห้องฉุกเฉินครับเชิญคุณธนพล
เพราะว่าผ่านมา 5 โรงพยาบาลแล้วค่ะ
โอเคครับ
ธนพลวานิชที่ห้อง
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉุกเฉินครับ
ค่ะ
มากนะเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบพระคุณค่ะ
โอเคครับ มาไล่พักเขาก็กว้างขวางเฮ้ยหมอเขาบอกจะมาเนี่ยมาอย่างเนี่ย คือหมอก็เก่งนะแล้วก็ เราก็ดูไกลๆกันนะนี่เขาเหมือนกับโรงพยาบาลเอกชนเลยนะถ้ามาดูนี่คือโรงพยาบาลของกทมนะ สะอ้านแล้วก็ สวยงามแล้วก็บริการดี นะอันนี้กี่เตียงหมออันนี้ท่านผอ.สำนักแพทย์
ตอนนี้ 500 กว่าเตียงแล้วค่ะ
510 เตียง
ตอนนี้ถือว่าเยอะที่สุดในส่วนของสำนักการแพทย์แล้ว
500 เรามีขยายต่ออีกนี้เนาะ
ค่ะพอดีมีอาคารที่กำลังสร้างอยู่
ครับ โอเคก็จะเห็นสวยงามนะเป็นอาคารเป็นโรงพยาบาลที่มีพื้นที่ดี เนี่ยผมว่าคือหัวใจที่ผ่านมาเราพยายามพัฒนาโรงพยาบาลการสาธารณสุขยากแต่ว่ามันเห็นผลยากกว่านะมันต้องใช้เวลา แต่ก็ดำเนินการมาตลอดนะ3 ปีปรับให้มีคุณภาพ นั้น แต่คนไข้เยอะเนาะคนไข้มันก็จะบางทีมันก็ยังแน่นอยู่เขาบอกชั้น3คนไข้เยอะตึกเด็ก ก็ต้องค่อยๆไปแต่อย่างที่บอกการสาธารณสุขเป็นเรื่องสำคัญเนาะ เราก็พยายามก็จะมีโรงพยาบาลเพิ่มมา แต่ก็
คนไข้นอกไม่ฉุกเฉินนี่เปิดถึงเที่ยงคืน
ที่ไหนนะ
คนไข้นอกที่ไม่ฉุกเฉินนะคะ
อ๋อ OPD เหรอ
เนี่ยเปิดถึงเที่ยงคืน
แล้วก็มีการขยายมีคนใจบุญให้ที่สร้างตึกใหม่นะ ก็เป็นโรงพยาบาลกทมคุณหมอโรงพยาบาลกทมมีกี่แห่งทั้งหมด
ทั้งหมดของกทมรวมวชิระด้วย 12 โรงพยาบาล
แล้วจะเปิดเพิ่มอีกกี่โรงพยาบาล
ตอนนี้แผนตามที่ผู้บริหารกรุงเทพมหานครวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็คือจะเพิ่มอีก 4 โรงพยาบาลที่ในพื้นที่ที่พอจะทำได้
อ๋อครับนะผมว่าหัวใจของกทมที่เราไม่ค่อยพูดกันคือเรื่องสาธารณสุขกับเรื่องการศึกษา เพราะว่าจะเป็นการที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้นะถ้าเราทำโรงพยาบาลให้ดี การศึกษาให้ดีคนก็จะ มาลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็มีเวลาในการทำมาหากินมากขึ้นนะ นี่ก็คือพวกคุณคือจะมีคนบริจาคที่ดินให้เยอะนะกทมครับ ตกลงคุณหมออยู่ไกลเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วค่ะหน้าโรงพยาบาล
ใกล้ถึงยัง ผอ.
หมอภูนะ ก็เป็นหมอรุ่นใหม่ที่เข้มแข็ง สวัสดีครับมาทำอะไรจ๊ะเนี่ย
มาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
เรียบร้อยไหม โอเคของน้องเหรอของหลานเหรอ
สามคนเลย
สามคนเลยได้คิวยัง โอเคไป ไหนหมออธิบายที่ฉีดวัคซีนเป็นไงตอนนี้
ตอนนี้ต้องไข้หวัดใหญ่ยังมีมาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าเคสที่หนักๆเนี่ยไม่ได้มีแล้วก็ตอนนี้เรามีวัคซีนพร้อมให้กับ
โอเค อ๋อ
ทุกโรงพยาบาลแล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุขด้วยค่ะ
ไปได้เลยเหรอ
มาได้เลยตอนนี้
มีทุกคนพอเหรอ
เราให้กลุ่มเสี่ยงก่อน
กลุ่มเสี่ยงคือ
กลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังโรคปอดโรคหัวใจผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ยังมีเด็กเล็กนะคะที่จำเป็นที่จะต้องมีโอกาสที่จะเป็นและเป็นหนักเราจะให้ก่อนค่ะ
อ๋อ ครับ โอเค เฮ้ยเขาบอกให้ไปพัฒนาโรงพยาบาลผู้สูงอายุมั่ง ผู้สูงอายุเป็นไง
ตอนนี้มีแผนที่จะพัฒนาต่อเพิ่มจำนวนเตียง
ไม่แต่ว่าผู้สูงอายุบางขุนเทียนเป็นไง
เพิ่มจำนวนเตียงคนไข้ด้วย
โอเค
แล้วก็มีแผนที่จะอบรม คนที่จะมาดูแลผู้สูงอายุด้วยเพื่อที่จะมีกำลังเสริมมาช่วยกันดูแลผู้สูงอายุค่ะ
ครับ ครับ โอเคพี่กวาดนี่พี่เก็บหรือกวาดเนี่ยคุณสวนเหรอ ทำอะไรจ๊ะ อยู่ที่ไหน อ๋อเป็นไรอ่ะเพื่อนเป็นไร
อ๋อ
อ๋อเรียบร้อยนะโอเค ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะ
ไปดูข้างใน UMSC ห้องนั้น CCTV อะ
ห้องอะไรนะ ห้องอะไร
ห้อง UMSC ค่ะ ห้องออนไลน์
ห้อง ออนไลน์ ได้เรื่องไหมเนี่ย โรงพยาบาลก็ลำบากเขาไม่ค่อยอยากจะถ่ายคนไข้ไง คือก็พยายามปรับปรุงนะอ๋อห้องนี้เหรอ
ก็ เป็น
โอ้โหนี่อะไรห้องอะไรนี่
สื่อสาร
โอ้ไฮเทคเว้ย
ให้คำปรึกษาแล้วก็
อ้าว
ดูแลคนไข้
นี่ห้องอะไรจ๊ะเนี่ยอธิบายหน่อยดิ ใครอยู่หน้าศูนย์ ไม่มีอยู่หน้าศูนย์
ใครอธิบายได้
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ย
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่เราเอาไว้เฝ้าระวังคนไข้ค่ะ
อ๋อที่อยู่ตามบ้านนะ
ที่อยู่ตามบ้านค่ะผู้สูง
ผู้สูงอายุ
มีกี่ห้องเนี่ยมีกี่ที่เนี่ย นะ
ตอนนี้ดูแลอยู่7ที่ค่ะ
อ๋อมีแบบ ไปดูที่บ้านเลยเหรอนี่ไปทดสอบหรือไง
กล้องที่ติดไว้ที่บ้าน
ไม่ค่ะไปติดไว้ที่บ้านคนไข้ค่ะ แล้วเราก็มอนิเตอร์ 24 ชั่วโมง
มีกี่ห้องอ่ะมีกี่
มี7ห้องค่ะ
นี่แล้วจะขยายไหม
ขยายค่ะ
แล้ว7ห้องนี้ทำไมใครเป็นผู้โชคดีได้7ห้องนี้
เราจะกลุ่มอยู่ในเขตพื้นที่ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์รับผิดชอบอะค่ะ แล้วเราก็ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ดูความเสี่ยงของเขาว่ามีเสี่ยงหกล้มไหมแล้วก็ติดเตียงหรือเปล่า
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เหรอ
มีคนดูแลหรือเปล่าอะค่ะ
แล้วเราก็คอยดูแล้วถ้าล้มจะมีคนเห็นไหมเนี่ย
อยู่อาจจะมีพยาบาลอยู่เวร24 ชั่วโมง
แล้วใครอยากเข้าโปรแกรมได้ไหมเนี่ย อ๋อยี่คนผู้สูงอายุอยู่คนเดียวอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่ไม่มีคนดูแลค่ะ
อ๋อ อ๋อเราดูแลเขตไหนบ้างเนี่ย
อ่า
โซนหนึ่งค่ะ
โซนหนึ่งค่ะ
อ๋อโอ้นี่ก็มีห้องที่แบบผู้ป่วยที่ไม่มีใครดูแลแล้วก็ช่วยรีโมทมานั่นก็ดีนะเป็นการขยาย การให้บริการนี่มีศูนย์เด็กเล็ก นี่ก็มาแบบไม่ได้บอกล่วงหน้านี่ แล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมไอ้พวก telemed เป็นไงบ้าง
ก็จะมีแพทย์ค่ะ
อ๋อนี่คุณหมอ
มี health check ข้างนอกสี่ที่ค่ะอาจารย์
อันนี้ทำอะไรจ้าคุณหมอ มีคนปรึกษาไหม
อ๋อ
อ๋อเพิ่งปรึกษาเสร็จไป
อ๋อมา telemed มาจากไหนจ๊ะ
ครับผมเป็นตามศูนย์ Health Tech ครับผม
อ๋อเรามีศูนย์ Health Tech ตามศูนย์การค้า
ใช่ครับ
อย่างบางแค
ใช่
ซีคอนบางแคเขาไปถึงเขาก็โทรก็มาคุยกับหมอได้
ซีคอนบางแค ครับผม
ส่วนใหญ่เขาเคสอะไรกันนะ
ก็จะเป็นพวกไข้หวัดท้องเสียอะไร
อ๋องั้นหมออยู่ตรงนี้ก็บริการได้หลายศูนย์
ใช่ค่ะ
เป็น telemed นี่ของจริงเลยใช่ไหมเนี่ยเหรอ
อ่า
แล้วคนให้บริการคนมารับบริการเยอะไหม telemed
ก็พอสมควรเรื่อยๆค่ะ
แล้วเราให้ยาได้ไหม
จ่ายได้
ให้ยาเบื้องต้นได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับประจำสองท่านนะ
ค่ะ
นี่เป็นหมออะไรอายุศาสตร์เหรอ
อ๋อเป็นแพทย์ทั่วไปค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณนะครับนี่ก็พยายามใช้เทคโนโลยีนะแล้วนี่ทำอะไรไหนนั่งคิดตังค์เหรอ
ตอบปัญหา
อ๋อตอบปัญหา
ใช่ค่ะ
จริงเหรอผ่านอะไรอ่ะ
ผ่านแอป RPP ค่ะ
แอป One RPP
อ๋อ
ตรงนู้นดูได้ค่ะ
นี่เขาถามมาใช่อะไรนะ
ค่ะ
นี่แอปพลิเคชันอะไรนะ
แอปพลิเคชัน Line เป็น Line แบบ Official ค่ะ ที่จะสอบถามปัญหาสุขภาพได้ตลอด
อ๋อ
24 ชั่วโมง โดยจะมีพยาบาลคอยให้คำปรึกษาค่ะเกี่ยวกับสุขภาพ
อ๋อพวกเราเป็นพยาบาลหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นพยาบาลทั้งหมดค่ะ
อ๋อแล้วมีคนรับบริการเยอะไหมวันหนึ่งนะกี่คน
ประมาณ 700-800 คน
จะเป็นร้อยคนเนี่ย เออก็ดีนะไม่ต้องให้มาโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
เหรอ ผมสมัครไปใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
แล้วจำกัดเฉพาะเขตนี้ไหม
ไม่จำกัดค่ะ
อ๋อ
ประชาชนทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
@1RPP มาได้เลยค่ะอาจารย์
อ๋อเท่าไหร่นะ
@1RPP มาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งแอร์เดี๋ยวมากันเต็มเลยเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ไหวนะ สนุกไหมจ๊ะ ให้บริการมาตอนนี้
ตอนนี้จะมีการคืนข้อมูลสุขภาพตรวจล้านคนด้วยค่ะอาจารย์
ตรวจสุขภาพค่ะ
อ๋อตอนนี้ตรวจไปกี่คนแล้ว
ตอนนี้ที่ราชพิพัฒน์ใช่ไหมคะอาจารย์ประมาณ 30,000 ค่ะ
ครับ 30,000 คนนะ
ค่ะ
นี่ท่านผอ.โรงพยาบาลโอ้โหนึกว่า
สวัสดีครับอาจารย์
เด็กฝึกงาน วัยรุ่นยังผอ.
ครับผม
เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ
ก็ โรงพยาบาลก็ดีนะคนชมแต่ก็บอกมีบางวอร์ดก็คนแน่นเมื่อกี้เขาเดี๋ยวต้องไปไล่ดูคอมเมนต์จากไลฟ์ผมนะ
ครับ ได้ครับ
ว่าเขาจะให้ปรับปรุงไหนเขาจะมีชั้น3 วอร์ดเด็กอะไรคนแน่นน่ะเดี๋ยวให้ใครไปไล่ดูหน่อยนะ
ครับ ครับ
โอเคต้องเอาช่วยกันพัฒนา ก็ดีเอาเทคโนโลยีมาใช้นะ
ครับตอนนี้โรงพยาบาลเป็น510เตียงแล้วครับอาจารย์
โอเค
ครับ
ดีแล้วก็แผ่นดินไหวเป็นไงบ้างอะ
ก็ โครงสร้างมันจะเป็นลักษณะ แบบเก่าก็แข็งแรงดีครับ
เป็นลิฟต์คอเป็นอะไรอย่างงี้นะแล้วคนไข้ลงมาจากหมดเลยไหมลง
ครับ ก็วันนั้นเนี่ยก็ เกิดเหตุก็ใช้แผนเหมือนเราซ้อมหนีไฟอะครับอาจารย์
ครับ
ก็เลยลงมากันหมดเลยครับ
อ๋อโอเค
ยกเว้น ICU ครับ
อยู่ก็อยู่ประจำที่แล้วอยู่ชั้นไหนกันนะ
ใช่ครับ ICU นี่อยู่ชั้นหนึ่งครับ
เออ
ก็คือว่ารอเรียก รอ after shock
ครับ
ครับ
โอเค ได้ครับนะฝากด้วยนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยนะทุกคนนะขอบคุณนะจ๊ะ อันนี้แวะมาโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าเนี่ยก็พร้อมกันดีทุกคน
อันนี้มันอาจารย์มันมีไอ้ตรงที่
โฮมวอร์ดเหรอ
ใช่ครับหมายถึงว่า
ขยายผลได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ ไอ้ตรง คนที่เขาแบบทำงานแบบว่าเป็นครอบครัวเดี่ยวครับแล้วก็ทำงานแล้วแบบ
อ๋อ ฝ
มีพ่อแม่ติดเตียงอะไรเงี้ยครับ
ากพ่อแม่กับเรา
ใช่ครับผม
แต่น่าจะมีแอปที่พอล้มแล้ว alarm เหรอ
ใช่ครับ
มีไหมเพราะว่าไม่งั้นแล้วเราก็ดูตลอดไม่ได้ดิถูกไหม
ใช่ครับก็ไม่
เอานี่หายไปไหนแล้วคนเนี้ยอยู่ไหนล่ะ หายไปไหนหนีไปเที่ยวข้างนอกบ้านเปล่า
น่าจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็เขาก็จะสำหรับคนที่เต็มใจเขาก็จะเซ็นไว้ให้ดูมอนิเตอร์พ่อแม่ให้ครับ
อ๋อแล้วก็สมัครไงอ่ะ
ก็ปกติก่อนจำหน่ายคนไข้กลับบ้านเนี่ย
อ๋อคือตาม
ใช่ครับเราก็จะปรึกษากันกับ คนที่ดูแลว่าสะดวกไหมสะดวกหมายถึงว่าเขาสะดวกจะดูแลเองไหมถ้าบางทีบางคนเนี่ยพ่อแม่เพิ่งเริ่มติดเตียงอะครับแล้วเขาทำงานแบบทุกวันไม่สะดวกก็จะฝากไว้ กับเราได้ครับ
โอเค
ครับผม
ครับ ไม่ได้มีแต่คนชมราชพิพัฒน์ด้วย
ครับ
เอาเขาขยายผลนะแต่ก็ดีทุกโรงพยาบาลนะผมเชื่อว่า3
ครับ
ปีที่อยู่มาเนี่ยผมว่าเราพัฒนาสาธารณสุขเยอะมากเลยแต่สาธารณสุขอย่างที่บอกอะบางทีคนไม่ค่อยรู้
ครับ
เราต้องทำไงให้คนให้เขาเข้าใจว่าเราทำได้ดีขึ้นนะเรื่องการวัดความพึงพอใจวัดมาตรฐานต่างๆนะผมเชื่อว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะขึ้นในทุกมิติเนี่ยด้านศูนย์สาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ย
คือมันผมว่ามันที่คนไม่ค่อยเข้าใจกับมันติดค่านิยมด้วยนะครับอาจารย์
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนกับที่เราให้โทรปรึกษาทาง หมอกทมเนี่ยคนแบบ เหมือนกับอยากเจอหมอตัวเป็นๆนะครับ
อ๋อ
มันก็จะเหมือนกับเขายังไม่ถนัดว่าเอ้ยเจอออนไลน์มันไม่ชินเงี้ยครับ
โอเคแต่สุดท้ายก็ความจำเป็นก็ต้องมาไม่ไหวรถติดอะไรเงี้ยแล้วก็หมอคนหนึ่งก็จะบริการได้เยอะขึ้นถ้าให้บริการออนไลน์นะเพราะถ้าให้หมอไปนั่งที่ศูนย์มันก็ได้เฉพาะศูนย์นั้น
ใช่ครับ ใช่
อันนี้เรามีออนไลน์กี่ศูนย์แล้วเนี่ย telemed ของเรา
คือหมอกทมเนี่ยกับทุกโรงพยาบาลอ่ะใช้ได้ทุกโรงพยาบาลเลยครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีออนไลน์หมายถึงว่ามีไลน์ Official สำหรับกลุ่มที่สมัครออนไลน์แบบว่าไม่คล่องครับ
โอเค
แล้วก็เหมือนกับพื้นที่เนี่ย300,000 คนแล้วครับอาจารย์
โอเคดูให้ดีนี่เป็นต้นแบบนะ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องหนังสือส่งตัวอะไรมันเป็นเรื่องของสสชนะมันเราไม่ใช่เราเป็นผู้กำหนดไอ้เราจะต้องมีหลักฐานแล้วว่าสุดท้ายมันเขาเป็นคนจ่ายตังค์อ่ะมันบทกฎเกณฑ์ต่างเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่อง
ครับ
ทางสสชซึ่งเป็นคนดูแลเรื่องบัตรทองเป็นผู้กำหนดนะอันนี้เดี๋ยวคงต้องไปปรึกษาอีกทีหนึ่งรายละเอียดต่างๆนะ
ครับ
โอเคอันนี้เดี๋ยว ใครช่วยไลน์ผมหน่อย จริงๆแล้ววันนี้มาเยี่ยมโรงพยาบาลราชพิพัฒน์กันแล้วก็เพราะว่ามีเคสหนึ่งนะที่พนักงานกวาดถนนเราโดนทำร้ายน่าจะเป็นเมื่อเช้านะ โดนทำร้ายที่เขตสัมพันธวงศ์นะโดนเข้าใจว่าไปเท่าที่คุยคงมีทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็คือไปเตือนเรื่องเก็บขยะแล้วก็คนมาทำร้ายอันนี้ก็รับไม่ได้นะก็ต้องฝากพวกเราด้วยนะว่าคนกวาดถนนเขาเป็นคนสำคัญของเรานะเขาอยู่ในเครื่องแบบ พนักงานกวาดถนนซึ่งเป็นเครื่องแบบที่มีเกียรตินะแล้วก็ถือว่าเป็นพนักงานของเราเป็นทีมงานของผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปทำร้ายพนักงานกวาดถนนเนี่ยรับไม่ได้นะแล้วก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ถึงแม้จะมีข้อทะเลาะเบาะแว้งโดดก่อนมาก็ตามถึงทำร้ายร่างกายเนี่ยเรารับไม่ได้นะก็ยืนยันเดี๋ยวทำจัดแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะแล้วก็วันนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยม ทีมงานมาหน่อยก็พักผ่อนก็ปลอดภัยดีนะโดน
ครับ
ตีที่ศีรษะคนคงเห็นคลิปกันมั้งนะเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในเป็นเจ้าที่ของเรานะที่เราก็ต้องดูแลให้เต็มที่นะครับก็ต้องฝากไว้พวกเราช่วยกันดูแลด้วยคนกวาดถนนคนเก็บขยะทั้งหลายเนี่ยเขาก็เป็นคนสำคัญของพวกเรานะเขาอยู่ในเครื่องแบบที่มีเกียรตินะแล้วก็ใครจะมารังแกเขาไม่ได้มันก็ได้สั่งการแล้วให้ดูแลเคสนี้เต็มที่นะคนไหนที่มาทำอันตรายไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะผมว่าอย่างนี้มันเกินไปนะแล้วก็เจ้าที่เราก็ ถือว่าก็ทำงานเพื่อ พี่น้องประชาชนอยู่ก็ฝากกันช่วยกันดูแลด้วยนะครับเรื่องความรุนแรงเราไม่ถึงแม้จะมีข้อขัดทะเลาะกันมาก่อนอันนี้ไม่รู้รายละเอียดนะแต่ถึงขนาดลงไม้ลงมืออย่างเงี้ย รับไม่ได้ก็วันนี้ต้องรีบมาต้องออกจากจตุจักรมาเพื่อมาเยี่ยม ทีมงานเรานะที่กวาดถนนซึ่งยังต้องรักษาพยาบาลอยู่ ก็เดี๋ยวจะดูเรื่องคดีให้เข้มงวดก็ฝากไว้ด้วยครับพวกเรานะถ้าเกิดเห็นที่ เจ้าที่พนักงานต่างๆก็ช่วยกันดูแลเขาด้วยเพราะว่าเขาก็ทำงานหนักแล้วก็ช่วยกันดูแลพื้นที่ด้วยโอเคแล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมราชภัฏด้วยนะครับถ้าเกิดใครเห็นคลิปก็คงเห็นนะเคสที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะผมเห็นก็รีบออกมาจากที่ ไซต์ที่อยากจะจับเพื่อ มาตรวจมาเยี่ยมเขาก่อนนะโอเคขอบคุณมากคุณหมอฝากดูแล
ครับผม
ที่กวาดด้วยนะเขา
ครับ
ดูแลให้ดีเลยแล้วก็ ถ้าเกิดมีเรื่องคดีอะไรก็จัดการตามระเบียบขอบคุณทุกคนนะ
ได้ครับ
ไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณนะขอบคุณนะครับ โอเค